สวัสดีค่ะ เมนูข้าวเที่ยงของพี่ต้นไม้วันนี้ก็จะเป็นนี่เลย อบไก่นะคะ อบไก่ อบไก่ครึ่งตัวเลยนะ เบ้อเร่อเลยนะ แล้วก็กับมันฝรั่งทอดนะ เนี่ย อืม ก็จะมีนี่ด้วย มายองเนสอ่ะ พี่ต้นไม้ชอบนี่มากเลย นี่จะอร่อยมาก อืม นี่ก็ จะเป็นซอสมะเขือเทศ อืม ไก่ครึ่งตัวเลยนะ อ่ะ มาทานกันเลย อืม อืม ลืมเอานี่ใส่ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะ พริกไทยใส่เกลือด้วย เมนูประหยัดวันนี้ก็แซ่บเวอร์เลยนะคะ หลังเลิกงาน